ต่อไปนี้เราก็จะมาเริ่มของเวิร์กช็อปที่หนึ่ง การนำชิ้นส่วนของภาพไปใช้งาน นะ ก่อนอื่นเราก็เปิดไฟล์ภาพก่อน เวิร์กช็อปนี้ก็คือต้องการนำภาพ ภาพนกอินทรี เฉพาะภาพนกอินทรีโดยไม่มี background หลังไปใช้งาน แล้วก็เปิดไฟล์ภาพนกอินทรีก่อน eagle dot jpg open นะฮะ <coughs> ถ้าเรานำเอาไฟล์ภาพนี้ไปใช้งานเลยเนี่ย มันก็จะมี background นี้ติดไปด้วย วิธีทดลองก็คือลอง Open ดูแล้วก็เลือก ไฟล์ภาพสักภาพหนึ่ง นะ <coughs> สมมุติว่า เราต้องการภาพนกอินทรีไปอยู่ในภาพ ของชายหาด เราก็คลิก กด คอนโทรล A เพื่อทำการ selection ภาพของนกอินทรีไปก่อน แล้วเลือกที่ Move Tool Move Tool ก็คือ การเคลื่อนย้ายภาพ เราก็ย้ายภาพมาอยู่ที่ ภาพชายหาด จะสังเกตเห็นว่า มี background หลังติดตามมาด้วย ซึ่ง ทำให้ภาพไม่สวยงาม กดลบ โดยการกดปุ่ม delete ในคีย์บอร์ด กลับมาทำงานที่ ที่ภาพของ eagle dot jpg ตอนนี้ให้ยกเลิกการ selection ไปก่อน โดยการกด คอนโทรล D เส้นประก็จะหายไป ใช้เครื่องมือ Magic Wand Magic Wand เนี่ย เป็นเครื่องมือที่ใช้เลือกโทนสี ถ้าคลิกที่โทนสีใด มันก็จะเลือกโทนสีนั้น ทั้งหมด บังเอิญว่า background หลังของนกอินทรีเนี่ย เป็น สีเขียวเหมือนกันหมด พอเราคลิกปั๊บ มันก็จะเลือก selection เป็นสีเขียวหมดเลย ให้ทำการกดปุ่ม delete เมื่อกดปุ่ม delete แล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็นสีเหลือง ซึ่งเป็น background ซึ่งตอนนี้ background ของเราเนี่ย เป็นสีเหลืองอยู่ เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า ไฟล์ background ของเราเนี่ยถูกล็อก สังเกตเห็นว่าที่ layer เนี่ย มีเครื่องหมายลูกกุญแจอยู่ ก็แปลว่ามันถูกล็อก ดังนั้นให้ double click ที่ตรงลูกกุญแจ นะแล้วก็ จะเกิดไอ้กรอบโต้ตอบขึ้นมากดโอเค กดลบอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นสี่เหลี่ยมตารางอย่างนี้นี่แปลว่า background หลังเนี่ยหายไปแล้ว นะ ให้ทำการเซฟครับ เซฟภาพ เซฟภาพ eagle dot jpg โดยเวลาเซฟเนี่ยให้เซฟเป็นไฟล์ ที่มีนามสกุลเป็น GIF วิธีเซฟก็ save for web นะฮะอันนี้ไฟล์ต้นฉบับ อันนี้ไฟล์ ที่เราจะเซฟนะครับ สังเกตตรงนี้ฮะ transparency ถ้าเรา เอาเครื่องหมายติ๊กออก มันก็จะมีแบ็กกราวด์หลังเป็นสีขาว นะฮะ ทีนี้เราต้องการพื้นหลังเป็นโปร่งแสง เราก็ต้องเอาติ๊กที่ transparency แล้วก็เซฟ เซฟชื่อ eagle หนึ่ง dot gif จุด gif เซฟ อันเดิมเรามีอยู่แล้ว เขาก็บอกว่าเซฟทับไหม เราก็บอกว่าเซฟทับเลย ก็กดตรง replace เรียบร้อยครับ ปิดไฟล์นี้ไปโดยไม่ต้องเซฟแล้ว Open ไฟล์นั้นขึ้นมาใหม่ eagle หนึ่ง ที่เป็นจุด gif eagle หนึ่งจุด gif อยู่นี่ครับ Open มาที่นี่ ทำการเลือก ทำการเลือกภาพ eagle หนึ่ง เพื่อที่จะย้ายมาอยู่ใน ไฟล์ภาพชายหาด วิธีการก็คือ ทำการ selection ของภาพนี้ทั้งหมด วิธีการก็คือ คลิก ตรงไอ้ title bar แล้วก็ทำการกด control A เพื่อเลือก ภาพนี้ทั้งหมด แล้วไปคลิกที่เครื่องมือ Move Tool เพื่อที่จะย้ายภาพ Eagle หนึ่งเนี่ยมาอยู่ในภาพชายหาด ตอนนี้มีเส้น selection อยู่ที่ ภาพ Eagle หนึ่งแล้ว ทำการลากมาวางไว้ เห็นไหมครับ สังเกตเห็นว่าภาพนก Eagle นกอินทรีเนี่ยเข้ามาอยู่ในภาพของชายหาดแล้ว แล้วก็จะมี กรอบ ซึ่งเป็น กรอบ transform หมายถึงเปลี่ยน ขนาดได้ทันทีนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนขนาดของภาพก็ให้กดชิป การกดชิปเนี่ยจะทำให้ขนาดภาพยังคงสัดส่วนเหมือนเดิม โดยไม่แบนไม่อ้วนไม่กลม นะกดชิปค้างไว้แล้วค่อยยุบ ค่อยๆลด ตามขนาดที่เราต้องการ แล้วก็ปล่อย แล้วเราก็จัดขนาดภาพ นะ เราสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลง ลักษณะของภาพเช่น flip horizontal แปลว่า กลับหลังทางด้านแนวนอน ยกตัวอย่าง คลิก หายไปไหน Control Z กลับหลัง flip horizontal นะ กลับหลังและ มาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราเห็นแล้วขอบภาพตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหลี่ยมๆ ถ้าเอามาวางกลางๆโดดๆเนี่ยดูไม่สวย ให้มันชิดขอบมุมไปเลย นะและตรงนี้ก็ยังมี เศษนิดๆ แล้วก็เลื่อนลงนะให้ดูสวยงาม จะใหญ่เล็กแค่ไหนก็กดชิปไว้ นะ นี่ก็ได้ใหญ่มาก แล้วแต่ ในกรณีที่เรา transform มันแล้ว หมายถึงว่าเราปรับขนาดของมันแล้วเนี่ย ถ้าเรายังไม่กด enter เพื่อยอมรับในการเปลี่ยนขนาดเนี่ย มันจะทำงานอื่นอีกยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องกด enter ก่อน กด enter ปุ๊บนะ เส้นตรงนี้เป็นเส้นประแปลว่าสามารถทำงานได้แล้ว ถ้าเรายังคิดว่าจะเอาภาพนี้เข้ามาใหม่ ก็ยังสามารถทำได้ ก็ยังใช้เครื่องมือเดิมก็คือ move tool ลากมาใหม่ นะเห็นไหมครับ กด shift เพื่อ transform มัน นะหันหน้ามาทางนี้บ้าง นะ หรือจะให้เล็กกว่าเดิมก็ได้ นะ เลื่อน ภาพให้ดูพอเหมาะ จะทำให้ภาพ มีความจาง ความเข้มก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยภาพมันอยู่เนี่ยเป็น layer อยู่แล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้เป็น layer ภาพที่หนึ่งเนี่ยเป็น layer หนึ่ง ภาพที่สองเป็น layer ที่สอง opacity คือความจาง เราลองสังเกตปรับความจาง ปึ๊บเห็นไหมฮะ ภาพนี้จาง เข้มขึ้นมานิดนึง อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเต็ม นะ ลดลงนิดนึง นะ กด Enter ตรงนี้ก็สามารถที่จะ apply ก็คือให้มันเป็นเส้นจุดๆก่อน แต่ว่าภาพนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว นะ ถ้าเราไม่อยากเห็นจุดตรงนี้ก็ คลิกตรง Show Transform เอาออก นะ ตอนนี้เราก็สามารถได้ภาพใหม่ที่มีรูปนกอินทรีที่เป็นภาพโปร่งแสง เอามาผสมกับภาพนี้ได้ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการทำงานในกรณีที่เราต้องการนำภาพ หลายๆภาพเพื่อมาผสม รวมกันเป็นภาพเดียวกัน อันนี้คือเวิร์กช็อปที่หนึ่ง ก็ให้นักศึกษาลอง ทดสอบลองเอาภาพของตัวเองไปใส่กับภาพของคนอื่น ดูแล้วให้เหมือนกับ ตัวเองนะไปอยู่กับ ไปมีส่วนร่วมกับภาพคนอื่นด้วยแล้วกัน จบเวิร์กช็อปที่หนึ่ง